สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ คุณ kru toon นะคะ วันนี้เราทำคลิปเกี่ยวกับวันแม่ เพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติค่ะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม เรามาดูความรู้ของวันแม่แห่งชาติกันเลย
วันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ และสัญลักษณ์วันแม่นะคะก็คือดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติค่ะ เนื่องจากดอกมะลิถือเป็นดอกไม้มงคลของไทย เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอม ยาวนานออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ เปรียบเสมือนความรักของคุณแม่นั่นเอง ที่มีความรักอันแสนบริสุทธิ์เหมือนดอกมะลิสีขาวค่ะ ต่อไปนะคะความสำคัญนะคะระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิดแม่ผู้เลี้ยงดูนะคะ และก็รวมถึงแม่ของแผ่นดินด้วยนั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูคำขวัญวันแม่นะคะ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะได้ให้ไว้นะคะ มีความว่าพระคุณแม่ยิ่งใหญ่เกินใดเปรียบ จะหาใครมาเทียบยากจักหา ประพฤติดีด้วยกายวาจา ประกาศคุณมารดาต่อแผ่นดินค่ะ นี่แหละค่ะคือคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่กันดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือต้องตั้งใจเรียนค่ะ เด็กๆคงทำได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูต่อกันดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีได้อย่างไรบ้าง คือภาพนี้นะคะคือมีระเบียบวินัยค่ะ เล่นของเล่นแล้วก็เก็บด้วยตนเองนะคะ ไม่ต้องให้คุณแม่มาบอกนะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะคะ แค่นี้คุณแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการปฏิบัติตนต่อคุณแม่ข้อแรกเลยก็คือรักและเคารพนะคะ และข้อต่อไปคือเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่นะคะ พูดจาไพเราะ ไม่โกหกนะคะ ไม่ลักขโมย ไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเรามาดูสัญลักษณ์วันแม่ค่ะสัญลักษณ์วันแม่ของเรานะคะเป็นธงสีฟ้านะคะเป็นสัญลักษณ์วันแม่คือธงของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ และก็ มีตัวอักษรพระ นามาภิไธยสจุดกจุดนะคะอยู่ภายในกรอบรูปหัวใจพื้นสีฟ้าอักษรสอเสือสีฟ้าเป็นสีประจำวันพระราชสมภพค่ะส่วนตัวอักษรกอไก่สีขาวเป็นสีเดชของวันพระราชสมภพพื้นกรอบสีชมพูลายดอกมะลินะคะดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคลสัญลักษณ์วันแม่แห่งชาตินะคะทรงเป็นแม่ของแผ่นดินนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปสัญลักษณ์วันแม่นะคะที่เด็กๆคงต้องรู้จักนั่นก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะนี่คือสัญลักษณ์วันแม่ธงนะคะแล้วก็ดอกมะลิค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกันค่ะพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานะคะพระนามเดิมของท่านก็คือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรค่ะเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ค่ะ ตอนนี้พระชนมายุของท่านอายุ 90 พรรษาแล้วค่ะโครงการส่งเสริมนะคะศิลปาชีพเป็นพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของท่านเลยค่ะมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะเช่นการปั้นการทอการจักสานนั่นเองนะคะเด็กๆคงจะเคยเห็นในโทรทัศน์นะคะด้านสาธารณสุขนะคะทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยนำความรู้ช่วยเหลือผู้ป่วยคนไทยค่ะถ้าเด็กๆเห็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะคะเด็กๆรู้เลยว่านี่คือสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆพระราชกรณียกิจของท่านในด้านการเกษตรนะคะวิจัยหาพันธุ์พืชใหม่ๆทางพืชเศรษฐกิจนะคะพืชสมุนไพรรวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชแล้วก็พันธุ์สัตว์ต่างๆด้านการทหารนะคะทรงให้ความสนพระทัยต่อการดำเนินงานของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์นั่นเองค่ะพระองค์ท่านเทพมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆกิจกรรมท้ายหน่วยของเราค่ะจบแล้วให้เด็กๆนะคะทำการ์ดอวยพรวันแม่พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะอย่าลืมส่งการ์ดอวยพรให้คุณแม่ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติแล้ว เห็นไหมคะ ความรักของคุณแม่นั้นยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และอย่าลืมนะคะ วันที่ 12 สิงหานี้ อย่าลืมนำดอกมะลิไปกราบคุณแม่ แล้วก็หอมคุณแม่ คุณแม่จะได้ดีใจค่ะ ขอให้เด็กๆมีความสุข ขอให้คุณแม่มีความสุขในวัน 12 สิงหาและทุกๆวันค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ